ของนะคะงง
ก็ลองของได้ของไงครับ
ฮะ
ลองของได้ของไม่ใช่ฟังผมก่อนครับเนี่ยผมผิดไปคุยกันที่สอนอผมจะจ่ายตังค์ผมจะโทรเรียกแม่ผมให้แม่ผมเอาเงินมาแล้วหรือไม่ก็ผมมีเพื่อนอยู่ร้านรถอยู่ร้านรถใหญ่ๆดีๆครับ
งั้นเดี๋ยวผมโทรมาตรงนี้ก่อนดีกว่า
แม็กแม็กเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โทรยังไงครับพี่จะโทรอะไรครับ เอาที่เอาเบอร์ผมไปผมไม่หนีผมอยู่วินสามสิบสี่ วินสามสี่เบอร์ศูนย์ ถ้าผมหนีไปไหนพี่ไปแจ้งตำรวจบ้านผมอยู่แค่ถ้าผมไปแค่พี่ไปแจ้งตำรวจไปจับผม ผมไม่หนีผมสัญญา ผมลูกผู้ชายพี่ถ่ายไว้เลยคลิปอ่ะ ไปตามผมที่วินผมบอกให้ไปคุยที่สอนอพี่ไม่ไปอ่ะผมไม่ได้โทรหาแม่ผมอ่ะ ให้แม่ผมเอาตังค์มาชดใช้หรือว่าพี่ไม่เอาตังค์ใช่ไหมผมรู้ ไปเคลียร์กันที่นี่ก็ได้
คุณลุง อยู่ดีๆเขาขับรถมาชนรถหนูอ่ะ
ไปเคลียร์กันที่ร้านรถผมมีเรื่องอยู่ร้านรถให้เขาทำให้
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
จบไหม หรือเจ้ายังไงไปก็ผมบอกให้ไปสอนอเนี่ยผมผิดเนี่ย ผมเป็นคนผิด ผมไม่คุยอะไรทั้งนั้นนะผมไม่หนีเอาเบอร์ผมไป จด จดเบอร์ผมศูนย์แปดศูนย์ สามสามสี่แปดเก้าเก้าสอง แปดเก้าเก้าสองซอยผมอยู่สามสี่เข้าไปสุดซอยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปเจอเต็นท์ เดินไปซ้ายมือบ้านเปิดเคาะเรียกสามสามห้าทับสิบสามมาหาสุเมธาอินสอนพวกมึงรู้จักแต่สุเมธามึงรู้จักสุภาพเปล่า รู้จักสุภาพเปล่า กูถามว่าพวกมึงรู้จักสุภาพไหม
อ้าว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 พี่เป็นอะไรคะเนี่ย
อะไรเนี่ยเมาหรือเปล่าเนี่ย
อะไรเนี่ยพี่เป็นอะไรมากปะเนี่ย
ใครขับเออกูเดิน
อ้าวพี่เป็นอะไรคะเนี่ย
รู้จักสุภาพเปล่าหรือมึงอยากจะรู้จักอุดม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงต่อยกูดิเดี๋ยวกูขำให้ดู
อ้าว
เมาเท่าไหร่เนี่ย
อะไรเนี่ยคืออะไรคะเนี่ยคุณลุงคะโทรโทรแจ้งตำรวจให้หนูหน่อยค่ะคุณลุง
ครับเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวกูคุยกับตำรวจให้ดูด้วยพวกมึงยังไม่เคยเห็นหรอกพวกมึงยังไม่เคยเห็นหรอกไอเด็กไก่อ่อน
อะไรนะคะคุณลุง
นะกลับไปแดกหญ้า นี่เดี๋ยวมึงโทรเรียกตำรวจมาเลย ใครจะมารุมกูเดี๋ยวกูจัดให้แทงตายทุกตัว ครับไม่มีก็ดีแล้วแต่นี่ถ้าอยากลองของกับกูอ่ะมึงไปเรียกตำรวจมากันมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเล่นบทตำรวจให้พวกมึงดูเพราะพวกมึงไม่เคยเรียนหรอก ลุงหัว ลองดูไอ้สัตว์ แทงตายทุกตัว มึงลองดู
แม่กดเรื่องตำรวจเลยเลย
ไอ้สัตว์ที่เหี้ยเงี้ยไอ้สัตว์ โกงกูอ่ะ
เรียก
ไม่ได้ไม่ได้โทษบริษัท
หนึ่งก็หนึ่งเรียกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเรียกหนึ่งก็หนึ่ง
รู้จักอินโนเวชั่นไหม
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
รู้จักพวกมึงรู้จักอินโนเวชั่นไทม์ไหม
ดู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 
อืมน้ำหนักกูไปแล้ว
ดูน้องน้องพี่ดูดูดู
แต่เดี๋ยวผมให้เบอร์พี่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาผมที่วินครับพี่แล้ว แล้วโทรหาหัวหน้าวินเบอร์หนึ่งครับ
รัชดายี่สิบแปด
จักรีปานนาคคือพี่ผมเองผมชดใช้ให้ครับ
รัชดายี่สิบแปดครับ
น่าจะเมายา
เดี๋ยวสา สาสามหนึ่งเก้า